สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมตอนนี้จะพยายามลด speed เล็กน้อยถึงปานกลางไม่รู้ว่าจะลืมได้แล้วก็จะทำได้หรือเปล่านั้นก็ไม่อาจบอกได้ตอนนี้ก็หลายต่อหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมประเดประดังเข้ามาทั้งเรื่องของป้าแตนลุงพลอะไรประมาณนี้แล้วก็ตอนนี้อ่วมหนักไม่หยุดยั้งครับท่านหลังจาก FC สาวกลุงพลอะไรประมาณนี้นะเนี่ยได้ทำการไลฟ์ Facebook หรือว่า YouTube ก็ไม่อาจแน่ใจเว้ยเฮ้ยแล้วก็ได้มีการเฉ่งพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรนะครับท่านผู้ชมหลังจากได้ไปออกรายการโหนกระแสนะเนี่ยคู่กับอะไรวะ ลองแต้มนะครับท่านวิชัยสังประภัยแล้วก็ปู่มหามุนีอะไรทำนองนี้แล้วก็มีหนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกรนั้นแล้วหลังจากนั้นนะเนี่ย FC ลุงพลก็เดือดเว้ยเฮ้ยหลังจากที่พลตำรวจโทเรวัชนั้นเนี่ยได้ทำการออกมาวิเคราะห์วิแคะนะครับท่านผู้ชมพร้อมกับเฉ่งเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี้สังคมมันแปลกถามแปลกยังไงเจ้าท่านตอนนี้บางคนนะครับท่านผู้ชมเห็นพวกที่เป็นฆาตกรอะไรประมาณนี้เชิดชูเป็นพระเอกนะครับท่านและเป็นอย่างไร FC เดือดนะครับท่านผู้ชมถึงกับขั้นไล่ด่ากันเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้แต่เดี๋ยวก่อนครับท่านโดนแล้วนะเนี่ยพลตำรวจโทเรวัชครับท่านขึ้นโรงพักแจ้งความครั้งแรกในชีวิตไว้เฮ้ยแจ้งความให้กับ FC ลุงพลครับท่านได้สาสมใจเกินเลยทีเดียวลั่นอย่ามาทะลึ่งไม่ใช่เพื่อนเล่นนะมึงไอ้หนูอะไรประมาณนี้ก็เป็นที่ติดตามนะครับท่านผู้ชมจะได้รู้ว่า ไม่ใช่เพื่อนเล่นคุณนะจะได้รู้บ้างไอ้หนูอย่าทะลึ่งอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอย่างดูเดือดกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยตอนนี้เฮ้ยทางที่ดีนะเนี่ยมึงอยู่เงียบๆจะดีกว่าเว้ยเฮ้ยจะหาใครมีปัญหานี่มันก็หาให้มีปัญหาให้มันดีหน่อยเพราะอะไรล่ะจ๊ะ ชีวิตผมนี่ก็ผ่านมาเยอะนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ใช่ผ่านมาเยอะเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลอะไรประมาณนี้แต่ผ่านมาเยอะที่ว่านี้น่าจะเป็นเรื่องปากนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าวันไหนวันหนึ่งเนี่ยโอ้ยน่าจะโดนกระทืบสักทีหรือเปล่าเนี่ย ก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ยังไม่โดนก็ต้องจับตามองต่อไปครับท่านว่าจะเป็นอย่างไรอะไรประมาณนี้แล้วต่อไปนี้จะเป็นอย่างไรจ๊ะไม่ต้องขอขมานะเนี่ยกระเช้าก็ไม่เอานะครับท่านผู้ชมสำหรับเรื่องของพลตำรวจโทเรวัชที่ฟ้องหมิ่นประมาทนะครับท่านผู้ชมแล้วก็พรบคอมครับท่านให้กับ FC ลุงพลคนหนึ่งนั้นเนี่ยถ้าเกิดจำไม่ผิดจะชื่อนายอนุชิตอะไรประมาณนี้ก็ต้องติดตามต่อไปส่วนตอนนี้นะครับท่านผู้ชมอีกรายเว้ยเฮ้ยอันนี้ก็โดนฟ้องเหมือนกันนะเนี่ยแต่อันนี้จะไปนั้นมากไม่ได้นะครับท่านเดี๋ยวคุดบินมาหน้าบ้านแล้วมันจะเรือหายใหญ่ใครเหรอจ๊ะสนธิลิ้มทองกุลครับท่านตอนนี้ก็อ่วมนะครับท่านผู้ชมหรือจะไม่อ่วมนั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยหลังจากที่ตอนนี้ศาลรับคดีครับท่านหลังจากนายแทนไทยนั้นเนี่ยยื่นฟ้องสนธิลิ้มทองกุลครับท่านหมิ่นพรบคอมโอ้ยเรียกอ่วมอรไทยกันเลยทีเดียว 1,000 ล้านบาทนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองคดีนี้ไว้ให้อย่างดิบดีโดยสนธินี้ถ้าเกิดไม่นั้นจริงนะครับท่านผู้ชมไม่ค่อยจะมีใครไปยุ่งกับเขาเท่าไหร่ถามทำไมล่ะจ๊ะปัญหามันจะเลื้อลาคารากาซังนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้เว้ยเฮ้ยแทนไทยส่อเฮนะเนี่ยหลังศาลรับฟ้องคดีที่สนธิลิ้มทองกุลนะครับท่านผู้ชมหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาแล้วก็พรบคอมเรียก 1,000 ล้านบาทโอ้ย หลังถูกกล่าวหาเกี่ยวไม่ใช่ใช่หลังถูกกล่าวหาเอี่ยวคดีทุจริตสีเทาแล้วก็ฟอกเงินในรายการสนธิทอล์กนะครับท่านผู้ชมแล้วก็นัดจำเลยให้การ12 กุมภาพันธ์นี้อะไรประมาณนี้มันก็มากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวครับท่านก็ไม่รู้ว่าคดีนี้จะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมเรื่องของลุงพลแล้วก็ป้าแตนนี่เอาให้จบกันเลยทีเดียวครับท่านหลังจากที่ผมเห็นข่าวนี้โดยด่วนหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจว่าเฮ้ยตอนนี้นางแตนนะครับท่านผู้ชมป้าแตนอะไรประมาณนี้กุมขมับครับท่านกุมขมับนั่นเนี่ยถึงกับเครียดกันเลยทีเดียวช่อง YouTube ปิวครับท่านโดนปิดกันเลยทีเดียวนะเนี่ยคนติดตามประมาณ 480,000 490,000 ยอดวิวประมาณ2ล้านวิวหายวับไปกับตานะครับท่านผู้ชมแล้วจะเป็นอย่างไรต่อจากนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมคนจะซวยนี่มันก็ซวยได้อย่างเรื่อยๆกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยสำหรับแตนกับพลอะไรประมาณนี้แล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม Let it be ข้ามมันไปก่อนครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้สนั่นลั่นทุ่งนะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องของบุคคลแห่งปีที่กำลังจะมีซีรีส์ที่จะทำในวัยนี้นั้นก็น่าจะหนีไม่พ้นจตุพรนะครับท่านผู้ชมแล้วก็โบ้เสกสกลครับท่านนักร้องเสียงดีหายหัวไปไหนเลยตอนนี้ไม่แน่ใจเว้ยเฮ้ยหลังจากที่เมื่อวานนะครับท่านผู้ชมพรรคประชาธิปัตย์ก็ออกมาคนหนึ่งแล้วนะเนี่ยยิ่งลักษณ์โผล่กลับไทยแล้วถามมึงรู้ได้อย่างไรรู้ได้เพราะว่ายิ่งลักษณ์ไม่ยอมโพสต์เฟซบุ๊กอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมไม่ยอมลงสื่อโซเชียลออนไลน์เป็นเหตุให้น่าสงสัยสำหรับใครจะไม่ผิดน่าจะเป็นนายวัชระเพชรทองนะครับท่านผู้ชมอดีตสสสอบตกพรรคประชาธิปัตย์แมลงสาบอะไรทำนองนี้แล้วมีอะไรต่อวันนี้โอ้ยเรื่องทักษิณนี้ก็ยังคงเป็นประเด็นนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านโดยตอนนี้นะเนี่ยชัยชนะเดชเดโชครับท่านแห่งพรรคประชาธิปัตย์ที่เป็นกรรมาธิการตำรวจตอนนี้ครับท่านลั่นแล้วนะเนี่ยไม่กลัวถูกฟ้องเว้ยเฮ้ยพร้อมที่จะเดินหน้าบุกโรงพยาบาลตำรวจเพื่ออะไรตรวจสอบทักษิณป่วยจริงหรือไม่อะไรประมาณนี้แล้วก็ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมคู่หูคู่หาหรือเปล่านั้นก็ไม่น่าจะใช่เว้ยเฮ้ยแต่ออกมาแนวเดียวกันกันเลยทีเดียวตอนนี้นะครับท่านผู้ชมบ้างก็เนี่ยเขาลบเป็นวีรบุรุษกันเลยทีเดียวสำหรับใครจ้านายจตุพรนะครับท่านผู้ชมหลังจากพังยับเยินครับท่านในการออกมาฟันธงนะครับท่านผู้ชมเอ้ยแล้วธงมันจะหักไหมวะเนี่ยก็ต้องจับตามองนะเนี่ยโดยมีการฟันธงไว้เฮ้ยว่าทักษิณจะออกจากโรงพยาบาลเดือนนี้นะครับท่านซึ่งก็คือเดือนธันวามันมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยตอนนี้งาช้างไม่ออกงอกออกจากปากสุนัขฉันใดไม่มีนะครับท่านผู้ชมโอ้ยเมื่อกี้คนละข่าวกันไม่เกี่ยวเมื่อกี้คัดบือไปจตุพรครับท่านโผล่โวยนั่นเนี่ยทักษิณปมกล้องวงจรปิดเสียตลอดสอดคล้องกับข้อสงสัยของมันทั้งหมดอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมกูว่างงครับท่านไอ้เหี้ยนี้มันก็ดิ้นพลาดไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวจตุพรนั่นเนี่ยดิ้นพลาดนะครับท่านผู้ชมเฉ่งทักษิณอะไรประมาณนี้ชี้ปมกล้องวงจรปิดเสียสอดคล้องกับข้อสงสัยที่ตัวมันสงสัยทั้งหมดเตือนอย่าลู่แก่อำนาจโวนิรโทษสุดซอยเนี่ยเป็นบทเรียนขยายวงกว้างขัดแย้งใหญ่อะไรประมาณนี้นิรโทษสุดซอยก็สมัยที่พวกสุเทพเทือกสุบรรณอะไรประมาณนี้กลุ่มนกหวีดกปปสส้นตีนส้นมือนะครับท่านผู้ชมออกมาเดินเป่าอะไรประมาณนี้ซัดภูมิธรรมเวชยชัยถูกผิดให้ดูถูกผิดในกระบวนการยุติธรรมแบบอะไรวะและเปิดแบบใจแลกเปิดแบบใจกว้างไม่ได้อะไรประมาณนี้โอ้ยก็ได้ต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้มีการออกมาโวยว่าเฮ้ยถ้ากล้องวงจรปิดโรงพยาบาลตำรวจเสียจริงยิ่งทำให้อารมณ์ความสงสัยของประชาชนลุกลามบานปลายอะไรประมาณนี้เอ้ยก็ ยาวนะครับท่านผู้ชมแต่เอาเป็นว่าที่ผมรู้มาดีกว่าครับท่านสั้นๆจบเร็วนะครับท่านผู้ชมในไม่กี่นาทีไม่มีทางที่ใครจะไปย่ำกายในโรงพยาบาลตำรวจได้เพราะอะไรเหรอจ๊ะนี่จิ้งจกตุ๊กแกมันส่งข่าวมานะครับท่านผู้ชมเพราะว่าผมมีสายอยู่ที่นั่นถามสายเกลือน้ำเกลือระยงระยางใช่หรือไม่ไม่น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชมแล้วก็บางกระแสข่าวเว้ยเฮ้ยได้ออกบอกมาว่าเนี่ยวันที่25นี้นะครับท่านจะรอดออกมาจากคุกนะครับท่านผู้ไม่ใช่โรงพยาบาลหรือว่าคุกอะไรประมาณนี้ไปไหนเอ้ยไปอยู่บ้านหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นกระแสที่ออกมาอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแล้วต้องทำอย่างไรต่อไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมพระวิโรจน์ลักษณาดิศรก็ออกมาซัดเมื่อวานครับท่านแล้ววันนี้เป็นอย่างไรซัดต่อหรือไม่ยังไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมวันนี้ออกมาเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านแต่เป็นปัญหามาแล้วนะครับท่านผู้ชมเน็ตแม่งเสือกไม่โหลดตอนจะใช้ทำอย่างไรดีก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมโดยวิโรจน์ลักษณาดิศรครับท่านยืนยันนะเนี่ยไม่ขัดขวางไม่คัดค้านทักษิณอยู่โรงพยาบาล แต่เรื่องนี้ต้องอะไรวะเนี่ยมาตรฐานเดียวอย่าให้มีคำครหาคุกมีไว้ขังคนจนอะไรประมาณนี้เรื่องนี้ก็มองออกได้เป็นหลายภาคส่วนนะครับท่านผู้ชมคุกมีไว้ขังคนจนหรือจะไม่ขังคนจนนั้นอะไรประมาณนี้โดยถ้าเกิดสมมติผมอยู่ๆนะเนี่ยผมไปทำเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมแล้วก็โดนหมาตาครับท่านหรือว่าตำรวจนะเนี่ยรวบตัวไปเฮ้ยแต่ทางที่ดีไม่ต้องเอาตัวผมไปฟูมพักนะเนี่ยผมอยู่ที่นี่ผมก็ดีแล้วแล้วยังไงต่อเสือกไม่มีเงินประกันตัวนะครับท่านผู้ชมก็อาจจะคารากระซังได้ครับท่านถ้าเกิดผมเป็นคนไม่มีเงินอะไรประมาณนี้แต่ว่าบางคดีนี้ก็ หนักหน่วงนะครับท่านผู้ชมมีเงินก็ไม่เป็นไรครับท่านประกันตัวไม่ค่อยได้โอ้ยก็ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรนะครับท่านคดีอะไรนั้นท่านก็ไม่น่าจะรู้ครับท่านและอย่างไรต่อก็มาซื้อปลาหมึกผมดีกว่านะครับท่านผู้ชมโดยอันนี้ก็ใกล้จะวันคริสต์มาสนะครับท่านผู้ชมผมจะเอาดอกไม้จิงกาเบลแบบปู่มหามุนีมานั้นก็หาไม่ทันครับท่านที่เอาไปให้กำลังใจลุงพลนั้นอันนี้ปลาหมึกยืดนะครับท่านผู้ชมปกติ100กรัม180 บาทครับท่านจัดโปรเดือนธันวาคมตอนนี้ลดราคามา3ห่อ400 บาทนะครับท่านผู้ชมทุเรียนทอดครับท่าน100กรัม140 บาทปลาเกล็ดขาวอบกรอบนะครับท่านผู้ชมมันไม่หยุดสุดไม่อยู่กันเลยทีเดียวครับท่านอันนี้500กรัม240 บาท250กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีมันจะล่วงอีกเปล่าวะเนี่ยราคาเท่ากันกับ หัวคกมันคืออะไรวะเนี่ยเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับท่านผู้ชมขออภัยครับท่านเมื่อวานจำราคาไม่ได้นะเนี่ยไม่รู้ว่าใจไปเหม่อลอยอยู่ที่ไหนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้กลับมาเข้าร่างแล้วจึงขอไม่ใช่ขอขอบคุณทุกท่านมาณที่นี้กูจะไปจบข่าวแล้วเมื่อกี้เพราะไม่รู้ว่าอีแหลงผือนะครับท่านผู้ชมส่วนอีกด้านหนึ่งตอนนี้ครับท่านหลังจากเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมได้ทำการลาพักร้อนนั้นก็มีคนออกมาเชงอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวบ้างก็ดิ้นพลาดนะครับท่านผู้ชมกูว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรบอกว่าเนี่ยมันเพิ่งผ่านมา3 เดือนนะเนี่ยแล้วยังไงเนี่ยหยุดได้อย่างไรทำไมไม่มาทำงานแล้วประชาชนจะอยู่ได้อย่างไรอะไรประมาณนี้โอ้ยก็มีคนส่งคำถาม inbox มาหาผมนะเนี่ยหลังจากผมได้เห็นข่าวนี้ก็ได้เห็นจาก FC ที่เคารพนี่แหละที่ส่งเข้ามาโอ้ยบางคนก็เดือดนะครับท่านผู้ชมบางคนก็บอกว่าเนี่ยเฮ้ยช่วยไปอุดปากมันหน่อยได้ไหมคนที่พูดไอ้เราก็ไม่สามารถทำได้นะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าใครพูดเหมือนกันครับท่านเดี๋ยวเป็นส่วนที่ลิ้มพูดนี่กูจะชิบหายกันใหญ่แล้วยังไงต่อมันก็ดิ้นพลาดไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแล้วก็มีหลายกระแสนะเนี่ยบอกเฮ้ยบอกอะไรบอกเนี่ยเฮ้ยเศรษฐาทวีสินพักไปเลยถามพักเพื่ออะไรทำไมคุณต้องหยุดพักเห็นไหมคนเมื่อกี้เขาบอกอยู่นะเนี่ยทำงานได้3 เดือนหยุดพักได้แล้วเอ้ยหยุดพักได้อย่างไร เขาก็บอกว่าเนี่ย บางคนยังบอกให้รอ10 เดือนได้นะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้โอ้ยเราก็ บอกว่าอย่าขัดแย้งกันดีกว่าครับท่านแล้วมันจริงหรือไม่คุณใส่ไคหรือเปล่าบอกไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแล้วจะเป็นอย่างไรต่อหลังจากนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านติดตามต่อไปไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวหลังจากที่ตอนนี้นะเนี่ยมีข่าวสะพัดหนาหูไม่หยุดยั้งครับท่านจากกลุ่มไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยว่าเตรียมจะปลดเศรษฐาทวีสินแล้วใครขึ้นเป็นนายกจ้าแพทองธารชินวัตรนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้มันก็โอ้ยเต้าข่าวได้อย่างเลื่อยเปื่อยเฉยแฉะกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้นะครับท่านผู้ชมหนุ่มหน้ามนคนแห่งปีนักร้องเสียงดีทรพีเนรคุณอันนั้นไม่ใช่ฉายาของเขาแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้แลมโบ้อีสานเนี่ยเขากลับมาแล้วหรือไม่หายไปในอากาศนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้เว้ยเฮ้ยแวบๆมานั่นเนี่ยว่าหมอวรงค์กำลังจะออกมาหรือไม่ถามออกมาทำอะไรออกมาถือย่านะครับท่านผู้ชมแล้วก็เดินไปที่นั่นเฮ้ยทำไมหมอวรงค์ไม่มีส่วนร่วมกับชั้น14อีกเฮ้ยทำไมหมอวรงค์ไม่ออกมาคัดค้านทักษิณเนี่ยที่นอนอยู่ชั้น14หมอวรงค์ทำอย่างนี้ได้อย่างไรเงียบหายไปเลยนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่โดนคดีมาตรา112ไปอะไรประมาณนี้หลังจากออกมาวิเคราะห์วิแคะเรื่องนี้แล้วข้ามไปก่อนแต่ที่แน่ๆนะครับท่านผู้ชมตอนนี้น่าจะเป็นบุคคลแห่งปีอีกคนหนึ่งนะครับท่านที่ผมน่าจะยกให้ใครล่ะจ๊ะแลมโบ้อีสานนะครับท่านผู้ชมแลมโบ้เสกสกลขออภัยชาวอีสานทุกท่านด้วยเว้ยเฮ้ยมันติดปากกันเลยทีเดียวหลังจากเคยออกมาอวยประยุทธ์อย่างไม่หยุดยั้งนั่นเนี่ยไม่มีผู้นำคนใดเสียได้เท่านี้ไม่ใช่เสียสละได้เท่านี้ ไม่รู้สละไซเดอร์หรือเปล่าแลมโบ้เสกสกลครับท่านถือไม้เท้าเดินง่องแง่งนั่นเนี่ยเข้าสภาร่วมอำลาประยุทธ์อะไรประมาณนี้เซลฟี่ขอเป็นที่ระทึกไม่ใช่ที่ระลึกนะครับท่านผู้ชมแล้วหลังจากนั้นเป็นอย่างไรโบอีสานก็ไล่ที่ยืนนะครับท่านผู้ชมหมดที่ไปกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยหลังจากตอนนี้ครับท่านโบนั่นเนี่ยได้ลาออกจากรวมชาติรวมไทยแล้วเว้ยเฮ้ยแต่ว่าเจ็บหนักกว่านั้นนั่นเนี่ยไอ้ลำดับปาร์ตี้ลิสต์หลังจากมัน2คนได้เลื่อนลำดับขึ้นมาจ่อคิวขึ้นเป็นสสนะครับท่านแล้วก็ตอนนี้ได้เป็นสสกันแล้วเพราะอะไรล่ะจ๊ะลือสนั่นลั่นทุ่งเว้ยเฮ้ยเอ้ยอะไรประมาณนี้โดยหลังจากที่ประยุทธ์วางมือโบอีสานก็อยู่ยากครับท่านโดนบล็อกโดนบีบนะครับท่านผู้ชมทุกเส้นทางกันเลยทีเดียวเฮ้ยไรโบรู้ไหมเนี่ยมันน่าจะรู้ก่อนที่ทักษิณจะกลับมาเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมท่าทีก็เปลี่ยนไปเลยเว้ยเฮ้ยแล้วก็นายสนธิยานสวัสดีนะเนี่ยหลังจากที่ออกมาจองเวรจองกรรมทั้งอนาคตใหม่ทั้งก้าวไกลทั้ง อะไรอนาคตใหม่ทันเปล่าวะไอ้สนธิยานี่ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมทั้งก้าวไกลทั้งเพื่อไทยทั้งต่างๆนานาโดนหมดเสรีพิสุทธิ์เสรีพิสุทธิ์เดินหมดไม่หยุดยั้งแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างเห็นไม่กี่เดือนก่อนนะครับท่านผู้ชมเอาช่อดอกไม้อะไรประมาณนี้ไปมอบให้กำลังใจแพทย์ครับท่านที่ไหนที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับท่านผู้ชมสร้างความสยองพองเกล้าไอ้ไม่ใช่โอ้ยสร้างความ แปลกใจนะครับท่านว่าไอ้นี้มันเปลี่ยนไปแบบนี้ได้อย่างไรอะไรประมาณนี้ก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายเว้ยเฮ้ยเมื่อวานซืนนั้นเนี่ยโดนสั่งจำคุกเว้ยเฮ้ยร่วมกับศิระเจนจาคะเสรีพิสุทธิ์จัดให้คนละ8 เดือนแต่ว่าศิระซวยหน่อยนะเนี่ยจำคุกไม่รอลงอาญานะครับท่านผู้ชมก็แทบมุดหัวมุดตุ่มกันเลยทีเดียวโดยศิระเจนจาคะนี่มันก็ถึกนะครับท่านหลังจากนักข่าวไปถามพี่ศิระ เฮ้ยตอนนี้พี่ไม่ห้อยหลวงพ่อป้อมแล้วเหรอตอนนี้เลิกห้อยแล้วถามทำไมล่ะพี่เฮ้ยนึกว่ามันจะคุ้มครองได้แล้วคุ้มครองได้ไหมจ๊ะพี่ไม่ได้เลยแล้วทำยังไงถอดไว้บนหิ้งพระนะครับท่านผู้ชมแล้วหลังจากนั้นก็ได้โอดโอนนะเนี่ยการเมืองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะแสลงใครจะเข้าวงการนี้คิดดูให้ดีๆอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมมันจะทำให้คนเปลี่ยนไปได้ก็ต้องติดตามต่อไปเพราะศิระเจนจาคะนี่ก็เป็นบุคคลอกหักแห่งปีถามอกหักยังไงโดนตัดสิทธิ์นะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าห้ามเลือกใครตลอดชีวิตด้วยหรือเปล่าแต่ห้ามลงเลือกตั้งตลอดชีวิตกันเลยทีเดียวปิดประตูทางการเมืองนะครับท่านผู้ชมศิระทะลุเมนครับท่านปรินาทะลุอะไรไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งครับท่านแต่ไปพุ่งลงเมนก็น่าติดตามนะครับท่านผู้ชมแต่นายศิระเจนจาคะนี้ถ้าเกิดจำไม่ผิดเป็นสสแค่หนึ่งสมัยและเอปรินาล่ะอันนั้นเป็น4สมัยเลยนะเนี่ยเธอก็ได้ออกมาเปิดใจฉันเนี่ยยังไม่อยากจะเกษียณตอนนี้เพราะฉันยังไม่ได้แก่อะไรประมาณนี้แล้วยังไงต่อแล้วก็โอดนะเนี่ยตอนนี้ไม่มีสภาให้ไปไม่มีไก่ให้เลี้ยงไม่เหลืออะไรเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้ยชีวิตมันก็หนักหน่วงอย่างแท้จริงกันเลยทีเดียวแล้วก็นักข่าวก็ไปถามอีกเนี่ยเอปรินาทำไมคุณตอนอยู่พลังประชารัฐเนี่ยคุณโอ้โหหิวแสงหิวซีนแบบนี้อะไรประมาณนี้แต่อันนี้ผมรวบๆนะครับท่านผู้ชมเอปรินาบอกว่าเนี่ยมันเป็นหน้าที่อะไรประมาณนี้เพราะตอนนั้นสวมหัวโขนแต่ว่าตอนนี้ไม่สวมหัวโขนแล้วนะครับท่านผู้ชมหัวคุย <laughs> ไม่ใช่ไม่มีครับท่านตอนนี้สำนึกแล้วนะเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรก็ต้องจับตามองต่อไปไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่าน แล้วมันมีเรื่องอะไรอีกไหมจ้าตอนนี้ก็มีนะครับท่านผู้ชมมาแล้วจ้าตอนนี้นะครับท่านหลังจากหายไปนานใครเหรอจ้าโอ้ยเปิดผ่านมาเจอพอดีไหมสิริกัญญาโผล่มาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ตอนนี้เงียบหายไปนานครับท่านก้าวไกลนั้นเนี่ยไหมสิริกัญญาดักคอรัฐบาลอย่าหวังน้ำบ่อหน้าตัดงบปี67ไปใช้โครงการดิจิตอลวอลเล็ตอะไรประมาณนี้สิริกัญญาโผล่ดักคอรัฐบาลไว้เฮ้ยอย่าหวังเอาน้ำบ่อหน้าตัดงบปี67ไปใช้โครงการดิจิตอลวอลเล็ตลั่นถ้าพรบเงินกู้ไม่ผ่านซัดวางแผนลวกๆย้ำก้าวไกลไม่เห็นด้วยเรื่องนี้ก็ต้องถูกต้องแล้วนะเนี่ยถามทำไมถ้าเกิดก้าวไกลเห็นด้วยนี่มันจะเป็นเรื่องที่แปลกนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าตอนก่อนเลือกตั้งนี้ก็ได้มีมติออกมาแล้วเว้ยเฮ้ยว่าไม่เห็นด้วยกับดิจิตอลวอลเล็ตแล้วที่สำคัญยังไงเป็นฝ่ายค้านนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดเห็นด้วยนี่มันก็ไม่ถูกต้องเท่าไหร่หรือไม่นั้นก็ไม่อาจบอกได้ก็ดีแล้วครับท่านไม่เห็นด้วยแล้วยังไงต่อรัฐบาลก็มีอยู่300กว่าเสียงนะครับท่านผู้ชมบางก็บอกว่าเนี่ยแบบนี้ไม่ได้ดิจิตอลวอลเล็ตต้องถอยอีกด้านหนึ่งล่ะอีกคนหนึ่งแล้วนะเนี่ยดิจิตอลวอลเล็ตดีมากดิจิตอลวอลเล็ตมันต้องมีอะไรประมาณนี้แล้วจะทำอย่างไรต่อไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับดิจิตอลวอลเล็ตครับท่านต้องชี้แจงแถลงไขไว้ตรงนี้เลยเว้ยเฮ้ยครั้งก่อนทำคลิปดิจิตอลวอลเล็ตทีนึงเว้ยเฮ้ยมันมีคนมาคอมเมนต์เนี่ยโอ้ยรู้แล้วที่คุณพูดเรื่องนี้เพราะอะไรเนี่ยคุณอยากได้ใช่ไหมโอ้ยหอกหักสากกระเบือเอ้ยถามทำไม ไม่น่าจะอยู่มีเวลาได้ใช้นะครับท่านถามจะรีบด่วนตายหรือเปล่าบอกไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมภารกิจมันเยอะครับท่านแล้วก็เงื่อนไขมันไม่ผ่านด้วยนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีสำหรับเรื่องนี้และเป็นอย่างไรต่อไปไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับท่าน มาเจอชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับท่านผู้ชมหลังจากชั่วนาตาปีนั้นเนี่ยตอนก่อนกระแสการเลือกตั้งอะไรประมาณนี้สลิ่มลอดช่องหลายคนก็ลงสมัครเลือกตั้งและไม่ใช่สลิ่มลอดช่องก็ลงสมัครเลือกตั้งหลายคนนะครับท่านผู้ชมและสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าเสรีวงษ์มณฑาเว้ยเฮ้ยอกหักแทบมุดตุ่มแทบมุดปี๊บกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจหลังจากชัชชาติสิทธิพันธ์ได้เป็นผู้ว่าราชการกทมเสรีเคยออกมาโอดชีวิตฉันทำไมลำบากแบบนี้หลังจากฝนตกหนักนะครับท่านผู้ชมน้ำก็ท่วมซอยอะไรประมาณนี้แล้วฉันจะไปทำงานอย่างไรไอ้ผมก็เคยเสนอไอเดียบรรเจิดนะครับท่านผู้ชมระดับมันสมองฝังชิปกันเลยทีเดียวแต่บังเอิญวันที่เอามาแถลงนั้นชิปหายไม่เจอนะครับท่านผู้ชมบังเอิญว่าชิปหายแล้วยังไงต่อผมก็แนะนำดรเสรีให้เอาห่วงยางนั้นเนี่ยรถ10 ล้อเลยนะเว้ยเฮ้ยดรเสรีฟังอยู่อย่ายิ้มเอามาสูบลมให้เต็มแล้วก็มึงก็นั่งอยู่ในนั้นเนี่ยแล้วก็ยังไงต่อแล้วก็ปล่อยให้มันลอยไปนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ผมก็มีไม้พายครับท่านที่ตอนแรกจะมอบให้ป๋าเทพโพงามตอนนี้หายไปไหนแล้วไม้พายสงสัยแม่เอากลับไปแล้วนะครับท่านผู้ชมเอาไม้พายตอนแรกเอ๊ะจะให้ป๋าเทพเอาไปกวนขนมเปี๊ยะต่อดีหรือว่าจะให้ดรเสรีวงษ์มณฑานั่งบนห่วงยางแล้วก็แงกไปแงกไปอันนี้ด้วยความเป็นห่วงนะเนี่ยของลูกของหลานเพราะว่าดรเสรีนี่ก็70 กว่าปีแล้วใช่ไหมวะหรือว่า80แล้วก็ไม่อาจบอกได้แล้วเป็นอย่างไรต่อโอ้ยวันนี้ก็เปิดข่าวมาเจอชัชชาตินะครับท่านผู้ชมเลยทำให้คิดถึงเสรีเล็กน้อยถึงปานกลางแต่ไม่ใช่เสรีพิสุทธิ์แต่เป็นเสรีวงษ์มณฑาชัชชาติจัดให้ครับท่านของขวัญปีใหม่คนกรุงตรวจโรคยอดฮิต1 ล้านคนที่ลานคนเมืองวันไหนวะอันนี้ลงวันที่ 21 ธันวาข่าวแจ้งเข้ามาอะไรประมาณนี้ตั้งแต่วันที่ 24 ธันวาเป็นต้นไปเวลา 7 โมงถึงบ่าย 2 ชิบหายนะครับท่านผู้ชมอ๋อยังพรุ่งนี้นะครับท่านยังไปกันได้โอ้ยเสียดายไกลบ้านไปหน่อยอะไรประมาณนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโดยวันนี้สรรหาเนื้อหาสาระนั้นก็จะมีแต่เรื่องของหลักๆนะครับท่านผู้ชมในพาดหัวข่าวนี้ก็จะเป็น พลตำรวจโทเรวัชฟ้อง FC ลุงพลอะไรประมาณนี้หลังจากออกมาลั่นนะครับท่านผู้ชมออกมาซัดอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเนี่ยคุณซื้อตำแหน่งมาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมเวลาจะพูดมากก็ไม่ได้เว้ยเฮ้ยเดี๋ยวแม่งโดนตามไปด้วยแล้วมันจะเรือหายกันใหญ่แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อหลังจากนั้นเฮ้ยก็มีหลายส่วนวิเคราะห์นะครับท่านผู้ชมว่าไอ้เหล่า FC อะไรประมาณนี้สอจะทำให้ลุงพลซวยในอนาคตหรือไม่เพราะอะไรเหรอจ๊ะมันในนั้นนะครับท่านผู้ชมอาจจะทำให้ศาลรำคาญอะไรประมาณนี้หรือไม่นะเนี่ยอันนี้เขาบอกออกมาแล้วต้องทำอย่างไรต่อไปก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมมีปัญหากับใครไม่มีแม่มึงเอ้ยเลือกได้ถูกคนกันเลยทีเดียวโอ้ยคนแบบนี้ผมต้องผ่านไปก่อนนะครับท่านผู้ชมอย่ามาเฉียดใกล้กันเลยครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้มีคนกุมขมับนะครับท่านผู้ชม ปิวแล้วเว้ยเฮ้ยปิวแล้วปิวเลยนะครับท่านหรือว่าจะขออุทธรณ์ YouTube กลับมาได้อีกนะก็ไม่อาจแน่ใจสืบเนื่องมาจากช่อง YouTube ลุงพลอะไรประมาณนี้นะครับท่านไม่รู้ว่าไปทำผิดกฎหอกดาบอะไรนะเนี่ยปิวแล้วเว้ยเฮ้ยป้าแตนถึงกับเครียดกุมขมับกันเลยทีเดียวช่อง YouTube ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่โดนปิดถาวรไม่ใช่โดนปิดวอน FC ช่วยเหลือนะครับท่านผู้ชมไว้ตายแล้วตายแล้วตอนนี้ FC ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยเหลือได้หรือเปล่านะเนี่ยแต่ว่าน่าจะช่วยเหลือได้เว้ยเฮ้ยเพราะ FC เอ๋ยเยอะนะครับท่านผู้ชมแต่ว่า FC บางส่วนนี้ก็เริ่มโดนคดีไปแล้วล่าสุดตอนนี้โดนเรวัชนะครับท่านผู้ชมเล็งจะฟ้องประมาณอีก2คนเพิ่มครับท่านเฮ้ยเพิ่มอีก2คนโอ้ยกูจะบ้าตายโดยป้าแตนกุมขมับช่องลุงพลอะไรประมาณนี้โดนปิดครับท่านอยู่ระหว่างอุทธรณ์ขอคืนจาก YouTube ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเดือดนะเนี่ยยอดวิว200ล้านวิวหายวับไปกับตาวอนขอความช่วยเหลือด่วนอะไรประมาณนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะช่วยอย่างไรนะเนี่ยแต่ว่าหลังจากที่ผมได้ไปสาระนะครับท่านผู้ชมชีวิตมันต้องอยู่ด้วยการสาระเว้ยเฮ้ยเข้าไปส่องคอมเมนต์นะเนี่ยที่ไหนใน Facebook นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตามทุกที่เลยนะครับท่านไปดูได้มันจะมีคอมเมนต์ประมาณนี้ขอบคุณ YouTube ขอบคุณ YouTube โอ้ย YouTube ตาดีมากทำไม YouTube ประเสริฐแบบนี้อะไรประมาณนี้ไอเราก็มานั่งนึกนะครับท่านผู้ชมเออว่าชีวิตกูสักทีนึงนี้อยากจะเอาช่อกระเช้าดอกไม้นะครับท่านหรือว่าดอกไม้จิงกระเบลของหลวงปู่มหามุนีก็ได้เอาไปทำอะไรเอาไปมอบให้ YouTube นะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามี YouTube ผมเลยได้เจอพวกท่านครับท่านแล้วถ้าเกิดไม่มี YouTube ล่ะจ๊ะตอนนี้ชีวิตผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นลงด้านไหนนะครับท่านผู้ชมโดยปีนี้นะเนี่ยถ้าจริงๆนี้ผมตั้งเป้าจะให้ครบ 500,000 คนติดตามแล้วมันครบไหมจ๊ะมันขาดนะครับได้ไม่ใช่เออใช่มันขาดนะครับท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ที่ 447,000 ก็สรุปว่าปีนี้ไม่น่าทันครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้ขณะนี้นี่ท่านกำลังรับฟังข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรุงเทพมหานครปีชาทรัพย์โสภาหรือเปล่าไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมช่อง Nut View ครับท่านจึงขอจบการแถลงไขไปก่อน สวัสดีครับผม